ถ้าความคิดของเราณตอนนี้มันเท่ากับสภาพแวดล้อมของเราตอนนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงยังไงล่ะ นี่คือคำถาม ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงโชคดี เปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ เปลี่ยนแปลง รายได้ เปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องหลุดจากสภาพแวดล้อมเดิมๆก่อนใช่หรือไม่ ผมถามตรงนี้ จริงไหม ถ้าเรายังอยู่ในสิ่งที่เหมือนเดิม ไอน์สไตน์บอกว่ามีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละ ที่ทำแบบเดิมและหวังผล แบบใหม่ ก็คุณทำแบบเดิม มันจะได้ผลแบบใหม่ได้อย่างไร จริงไหม คราวนี้มาดูตรงนี้ นะครับ ตราบใดที่คุณคิดทุกสิ่งที่คุณคุ้นเคย และรู้จักนะครับ ทุกสิ่งเลยที่คุณคุ้นเคยเนี่ย คุณยัง คงสร้างชีวิตแบบเดียวกันมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งคุณคิดในสภาพแวดล้อมแบบเดิม ในสิ่งที่คุณสภาพแวดล้อมแบบเดิมเนี่ยคือสิ่งที่คุณรู้จักนะครับ ใช่ไหม เรารู้อยู่แล้ว ว่าไปทำงานทางนี้ รู้อยู่แล้วว่าคนนี้เราไม่ชอบ รู้อยู่แล้วว่าคนนี้ไม่ชอบเรา รู้อยู่แล้วว่างานมันเป็นแบบนี้ รู้อยู่แล้วว่างานต้องทำขั้นตอนแบบ 1 2 3 ก็คือสภาพแวดล้อมที่เรารู้จักนะครับ ยิ่งเราทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆในแต่ละวัน เท่ากับว่าเรากำลังสร้างให้มันเกิด ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนตัวเราแบบเนี้ย โอ้โห มีกำลังทำให้มันเกิดขึ้นเรื่อยๆ ทวีคูณเลย คูณ 10 เลย 10x เลย นะครับ เราจะไม่เปลี่ยน และกฎของควอนตัมก็คือกฎแรงดึงดูดนั่นแหละ กฎควอนตัมฟิสิกส์อ่ะ คือ คุณคิด เท่ากับทุกสิ่งที่คุณรู้ นะครับ และคุณยังคงสร้างสิ่งเดียวกันมากขึ้นเรื่อยๆ กฎของควอนตัมยิ่งคุณคิด คุณจะยิ่งรู้ และยิ่งคุณรู้มันจะยิ่งตอกย้ำ มันยิ่งตอกย้ำให้คุณอยู่ในกรอบเดิม งานเดิมไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ไม่มีทางที่คุณจะเปลี่ยน นึกว่าคุณยังคิดแบบเดิม เครียดแบบเดิมกับงานเดิม มีเจ้านายเจ้านายสั่งแบบเดิม ไม่ชอบแบบเดิม เหมือนเดิม อยากทำงานเสร็จ อยากออกเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ได้ออกสักที เหมือนเดิมหมด ยิ่งเราทำแบบนี้เหมือนเดิม มันยิ่งคูณ10 ยิ่งตอกย้ำให้เรายิ่งอยู่ในรั้ว เหมือนเราล้อมรั้วตัวเองนะครับ ต่อมา เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต้องทำอย่างไรล่ะเทียวนี้ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง ก็คือ คุณต้อง คิดให้ยิ่งใหญ่กว่าสภาพแวดล้อมของคุณ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมบอกว่าสี่เหลี่ยมอันเนี้ย คือพื้นที่ นะครับ สภาพแวดล้อมของคุณ ตรงนี้คือบ้านคุณที่นอนคุณปัญหาของคุณหนี้สินคุณ รายได้ของคุณ งานคุณ ครอบครัวแฟนนะครับภาระนะครับสัตว์เลี้ยงหรือ ของใช้ที่นอนรถหรืออะไรก็ตามอ่ะที่เรามีสมมติอันนี้คือของคุณสภาพแวดล้อมของคุณตอนนี้เพื่อนชอบไม่ชอบของสิ่งไหนงานการงานอดิเรกอะไรก็ตามอันนี้คือสภาพแวดล้อม กฎของควอนตัมคือ คุณต้องขยายร่างตัวเอง ให้ใหญ่กว่า สภาพแวดล้อมขออภัย เพื่อนๆชาว TikTok ด้วยนะครับก็ผมอาจจะไม่ได้มีกราฟิกนะครับ นี่ให้ดูนี้ อย่างนี้นะครับเหมือนทาง Facebook จะขึ้นหน้าจอเลยก็ขออภัยด้วยนะครับไว้ถ้ามีโอกาสถ้าทุกคนสนใจนะครับผมอาจจะเอากราฟิกมาขึ้นในรอบหน้าก็ฝากกดหัวใจรัวๆกดแท็บหน้าจอรัวๆให้ผมด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจจะได้อัปเกรดการไลฟ์สดของเรานะฝากกดหัวใจรัวๆด้วยแล้วกันนะ คราวนี้ยิ่งถ้าเราตัวใหญ่มันเหมือนพอผมพูดแบบนี้ ทุกคนจะคิดว่าอะไรรู้ไหม มันก็เหมือนกับ ที่เขาพูดกันอะตัวเราต้องใหญ่กว่าปัญหาเราต้องใหญ่กว่าอย่างนั้นที่เขาพูดกันอะ เป็นแบบคำคมใช่ไหม จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คำว่า เราต้องใหญ่กว่าปัญหาเนี่ยหรือเราต้องใหญ่กว่าสภาพแวดล้อมที่ผมบอกเนี่ย มันคือความคิดของเราต่างหาก นะคุณต้องคิดให้ยิ่งใหญ่กว่าสภาพแวดล้อมของคุณ เหมือนกับปากกาที่ผมบอกตอนนี้อีกรอบหนึ่ง สภาพแวดล้อมของผมตอนนี้บอกว่าปากกาด้ามนี้หนักจังเลย ผมต้องคิด ให้ยิ่งใหญ่กว่าปากกาด้ามนี้ก็คือ มันหนักเหรอ แสดงว่าเราอ่อนแอสิ เพราะฉะนั้นผมจะทำยังไงให้ปากกาด้ามนี้มันหมุนรอบมือผมได้แบบ สวยงามผมต้องฝึกฝนใช่ไหมหรืออะไรเราจะเริ่มคิดอะเห็นไหมหรือเราบอกว่ามันหนักเพราะอะไร เพราะเราอ่อนแอหรือเปล่าหรือเราต้องไปทำอะไรเห็นไหมเราเริ่มคิดอะไรที่มันกว้างขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่ผมบอกปากกาด้ามนี้มันหนักผมได้เอาปากกาด้ามนี้ใส่เข้าไปในหัวละฟื้นว่าหนักแต่คนที่ตัวใหญ่กว่าผมนะมีกล้ามเยอะกว่าผมแข็งแรงกว่าผมเขาบอกปากกาด้ามนี้ก็สวยดีนะ เบาดี เห็นไหมด้ามเดียวกันทำไมคิดไม่เหมือนกัน แสดงว่าผมไม่ได้ใหญ่กว่าสภาพแวดล้อมผมเลยผมมีปัญหากับปากกาด้านนี้เพราะอะไรทำไมบางคนไม่เห็นมีปัญหากับปากกาด้ามนี้ เห็นไหมครับ คราวนี้การคิดให้ยิ่งใหญ่กว่าสภาพแวดล้อมของคุณ นะ นี่คือความลับบุคคลที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ทุกคน รู้เรื่องนี้ และคนส่วนใหญ่ที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์หรือที่มีอำนาจเขาพยายาม อันนี้ฝรั่งเขาบอกมานะ ปกปิดความลับนี้เอาไว้ เพื่อให้เราอยู่จมอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราคิดแบบนี้ อันนี้ฝรั่งเขาบอก confirm เลยนะว่าผู้มีอำนาจ ตั้งแต่อดีตแล้ว พยายามปกปิด นะครับวิธีการคิดแบบนี้เปลี่ยนระบบประสาทแบบนี้นะครับ และจริงๆแล้วทั้งหมดนี้ เราเคยเรียนรู้มาหมดไม่ใช่ไม่เคยเรียนรู้แต่เขาไม่ได้มาพูดเจาะลึกแบบนี้เพราะคนสอนคือใคร ครูหรืออาจารย์ที่อยู่ในโรงเรียนมหาลัยเขาทำยังไงครับเปิดหนังสือสอน ผมมั่นใจว่าเขาไม่ได้สอนแบบนี้นะ เขาไม่ได้สอนละเอียดแบบนี้เขาไม่ได้สอนจากประสบการณ์เหมือนที่ผมชอบถามเนี่ยว่าถ้าคุณไปเรียน business อะเรียนการตลาดอะคุณลองถามอาจารย์คุณสิ เคยมีกิจการอะไรที่เป็นรูปธรรมบ้าง ไม่มี และยุคสมัยนี้ คุณลองไปถามอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยแต่ละคนสิ น้อยคนที่จะมีผมไม่ได้บอกไม่มีเลยแล้วกันน้อยคนที่จะมีไม่เฉพาะของไทยนะต่างประเทศเขาก็บอกมา แต่ถ้าให้เลือก ระหว่างครูที่สอนเขียนโปรแกรม นะครับ นะให้เราออกไปหางานกับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กที่เคยมีเนี่ยทำไม่ได้เรียนจบแต่ตามมามีผลงานคุณจะเรียนกับใคร เห็นไหมแค่นี้เราเริ่มตื่นขึ้นไหม ระหว่างเปิดหนังสือสอน กับประสบการณ์จริงเราต้องรู้ตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าเราจะเลือกเชื่ออะไร นี่คือเหตุผลว่าคนส่วนใหญ่พอจบมหาลัยจบการเรียนแล้ว แล้วเราก็จำกัดว่าฉันรู้แล้ว เรายังไม่รู้ครับจนกว่าเราจะทำ พระพุทธเจ้าบอกว่าเราต้องรู้ได้ด้วยตนเองเท่ากับว่าเราต้องทำเองรู้เอง และไม่ได้บอกว่าสิ่งที่มหาลัยสอนผิดนะครับถูก แต่วิธีการที่จะสื่อสาร มันอาจจะไม่ตรงใจเราแค่นั้นเองจริงไหมครับ และทั้งหมดที่ผมพูดมานี้เนี่ยมันคือคำว่าอะไรรู้ไหมรู้ไหมครับ มันคือคำว่าวิสัยทัศน์ ตอนเรียนเราก็เคยเรียนแล้ว แต่เขาบอกว่าวิสัยเราต้องมีวิสัยทัศน์กว้างไกลแต่มันไม่ใช่นะ มันไม่ได้มีเหตุผลแบบนี้เลยเขาไม่ได้มาบอกว่านักเรียนยังตื่นนอนแบบเดิมหรือเปล่าคะตื่นนอนแบบเดิมหมายความว่าคุณยังคิดเรื่องงานเรื่องอะไรสภาพแวดล้อมของคุณหรือเปล่าไม่มีใครมานั่งไล่คุณแบบผมนะ เพราะเขาจะมองว่าบ้า อย่างผมพูดอย่างเงี้ยคนจะดูน้อย คนจะหาว่าผมบ้า แต่ถ้าผมพูด อะไรอะ toxic หน่อยพูดแบบดราม่าหน่อยด่าคนนั้นด่าคนนี้ เรื่องที่ดราม่าคนจะดูเยอะนี่คือสภาพ นะครับแต่รู้ไหมว่ามันเป็นข้อได้เปรียบของเราตรงไหน มันเป็นข้อได้เปรียบของเราที่เราดูแบบนี้ เท่ากับว่าคนส่วนใหญ่ไปกองกันอยู่ตรงนู้น และถ้ามีคนส่วนน้อยลุกฮือขึ้นมา1คน เปลี่ยนตัวเองคุณจะโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลย เพราะคนส่วนใหญ่เขาไม่ทำกัน นี่คือเหตุผลว่าผมเลยต้องมาแนะนำแบบนี้ นะครับ นี่ยังไม่ถึง 7 สัญญาณเลยนะ นี่ให้เข้าใจเรื่องระบบก่อนนะ ว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ และคุณรู้ไหมว่า ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ในอดีต หรือคนที่มีอิทธิพลในอดีตนะครับ พวกเขาคิดแบบไหน อันนี้ฝรั่งบอกมานะ เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ เขาเอาหนังสือทุกเล่มนะครับ มากระจายแล้วก็สรุปมาให้เลยว่า พวกเขาคิดแบบ คนใน Facebook ใครอยากรู้บ้างพวกเขาคิดแบบไหนพิมพ์ 9 มา พิมพ์ 9 มา ผมจะไล่ให้ดู อันนี้เขารวบรวมมาเลยนะ รู้ไหมว่าผู้นำคนมีอิทธิพลนะครับ ส่วนใหญ่เลยเนี่ย เราจะบอกว่าเอ้ยเขารวยอย่างนั้นอย่างนี้ มันมีคนที่ไม่รวยแล้วทำไมเขารวยได้ คุณรู้ไหมว่าเขาคิดแบบไหน คนที่ไม่มีอะไรเลย แล้ววันหนึ่งที่เขาพุ่งทะยานมา เขาใช้วิธีคิดแบบไหนก่อนที่เขาจะพุ่ง ก่อนที่เขาจะพุ่ง เขาคิดแบบไหน เขามีวิสัยทัศน์แบบไหน บางคนบอกวิสัยทัศน์ กว้างไกล อย่างสมมติอีลอน มัสก์ เอาปัจจุบันก็ได้ เราจะบอกว่าเขาวิสัยทัศน์กว้างไกลมาก เขามองว่าเทสลามองว่ารถไฟฟ้ามอง ใช่ไหม แต่มันมีแบบ เขาเรียกว่าอะไร น็อตเล็กๆ น็อตหนึ่ง หรือสกรูเล็กๆ สกรูหนึ่งที่เขาไม่บอกคุณ ไม่มีใครบอกด้วย ตัวผมเองก็ บอกไหมอะ ก็บอกอะ วันนี้จะบอก แล้วคุณลองไปเช็คดูนะว่าที่ผมพูดจริงไหม